สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา แนะนำวิธีการใช้เครื่องผลิตนะคะ ยี่ห้อ carer รุ่น CR-P5W นะคะ อันดับแรกเรามาดูอุปกรณ์ในเซ็ตก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เปิดมานะคะ เราก็จะเจอสาย ให้ออกซิเจนทางจมูกเรียกว่าสาย cannula 2 เส้น ค่ะ อันนี้คือแผ่นกรองหยาบนะคะ หน้าตาแบบนี้ และอันนี้ก็เป็นกระบอกน้ำให้ความชุ่มชื้นนะคะ จะมี1กระบอก และอันนี้เป็นเซ็ตพ่นยานะคะ อันนี้มีรีโมทมาให้ด้วย1อันนะคะ แล้วก็จะมีสายต่ออุปกรณ์เสริมอีก1อันนะคะ โอเค อันนี้เรามารู้จักอุปกรณ์ อันนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ พอ เปิดมาเราก็จะเจอตัวเครื่องผลิตอยู่ข้างใน วิธีการใช้เครื่องเริ่มต้นเราก็จะแกะสายออกนะคะ สายพันอยู่ด้านหลัง ก็นำมาเสียบ ปลั๊ก พอเสียบปลั๊ก เรียบร้อยเราก็กดสวิตช์เปิด หน้าจอจะทำงานนะคะ อันนี้ก็จะหน้าจอใหญ่ นะคะ เครื่องก็จะเริ่มทำงาน อันนี้พอเครื่องเริ่มทำงาน เครื่องนี้เป็นรุ่น 5 ลิตร ฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการ ความเข้ม ต้องการออกซิเจนกี่ลิตรเราก็เปิดโดยการหมุนวาล์วตรงนี้นะคะ หมุนวาล์วตรงนี้ ปรับตามความต้องการได้ 1-5 ค่อยๆหมุนนะคะ มันก็จะขึ้น เนี่ยนะคะ หมุนลงมันก็จะลงหมุนขึ้น ค่อยๆปรับนะคะ หมุนนิดนึงแล้วเราก็ ค่อยๆดูว่ามันได้กี่ลิตรแล้วนะคะ อันนี้ก็จะขยับตาม อันนี้เครื่องได้สูงสุดคือ 5 ลิตรค่ะ พอ เราจะใช้ออกซิเจนก็ใช้ได้2วิธี เราอาจจะใช้ต่อเนื่อง หรือเราจะตั้งเวลา เราก็มีปุ่มตั้งเวลาอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ตั้งสูงสุดได้อยู่ที่ 240 นาทีนะคะ ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเราต้องการจะให้ยา เราก็มีวิธีโดยการกดตรงนี้ นะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นฟังก์ชัน พ่นยาโดยที่ ปุ่มจะอยู่ด้านหลังนะคะ เราก็จะหมุนตรงนี้ออก ถ้าลมไม่แรง เรารู้สึกลมไม่แรง เราอยากได้ลมเพิ่มในการพ่นยา เราก็เอาตัวอะไหล่ตัวนี้นะคะ ที่ให้มาเนี่ยค่ะ อุปกรณ์ตัวนี้นะคะ มาสวมเพิ่ม เราสวมเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ใช้จุก สวมต่อตรงนี้นะคะ เข้ากับท่อตรงนี้ อันนี้เป็นท่อออกซิเจน อันนี้ก็จะเพิ่มแรงมากขึ้นแล้วก็จะมีออกซิเจน ออกมาด้วยสำหรับฟังก์ชันพ่นยานะคะ ก็เอาเซตอันนี้สวมตรงด้านนี้นะคะ แล้วก็ใส่ยาตรงกระบอกที่อยู่ด้านใน แล้วก็สาย เราก็จะมีเป็นหน้ากากครอบเวลาให้ยาคนไข้ โอเค ในเวลาเราให้ออกซิเจนปกติ เรามาดูฟังก์ชันของการให้ออกซิเจนปกติกันนะคะ ใช้ทุกครั้งระวังนะคะ จุกสวมปิดกลับไป เดี๋ยวจะหาย เวลาให้ออกซิเจนปกติ อุปกรณ์ที่ต้องมีที่เราต้องเอามาใช้คือกระบอก น้ำให้ความชุ่มชื้นนะคะ ปรับให้มีความกระชับ นะคะ แล้วก็รัดกลับไป ก่อนที่เราจะใส่กระบอกเข้าไปสิ่งที่เราจะต้องเติมคือน้ำ sterile นะคะ คำถามบางลูกค้าบางท่านถามว่า นอกจากน้ำ sterile น้ำอย่างอื่นน้ำต้มสุกหรืออะไรใช้ได้ไหม อันนี้จะต้องขอตอบว่าช่วงก่อนของการที่เกิดน้ำท่วมปี 54 น้ำ sterile ขาดแคลน ฉะนั้นมันก็เลยมีคำตอบว่าใช้น้ำต้มสุกแทนได้ในยามที่เราขาดแคลนไม่มี แต่ถามสิ่งที่ดีที่สุดคืออะไรก็คือน้ำ sterile สะอาดที่สุด แต่ถ้าค่ำคืนดึกดื่นมันหมด เราก็ใช้น้ำต้มสุกได้ มันก็หยวนๆกันได้อะค่ะนะคะ เติมวิธีการเติม มันจะมีกระบอก มันจะมีขีดเขียนไว้นะคะ ขีดต่ำสุดกับขีดสูงสุด เติมตรงกลางค่ะ เติมตรงกลาง แล้วก็ในถ้าเราใช้เองสัก2วันหรือ3วันเราค่อยเปลี่ยนล้างกระบอกถอดหมุนออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็กระบอกไปล้าง โดยใช้ฟองน้ำนุ่มๆ อย่าใช้สกอตไบรท์มันจะทำให้มีรอยขีดข่วน ที่ต้องล้างเพราะว่าเราต้องลดการเกิดตะกันการเกิดคราบในกระบอกออกซิเจนเพื่อให้ เกิดความปลอดภัยกับคนใช้มากที่สุดนะคะ คราวนี้เราใส่ลงไปเหมือนเดิม สายออกซิเจน ที่เราต้องใช้ให้ออกซิเจนนะคะ สิ่งที่เราต้องมี ตรงนี้นะคะ สวมตรง ที่เป็นชฎาขึ้นมา แล้วก็สวมกับท่อที่มีออกซิเจนออกมาแบบนี้ ก่อนนะคะ แล้วก็ เอาสายแคนนูล่า มันจะมีปลายด้านหนึ่งสวมเข้าทางนี้ แล้วก็เอาด้านที่ปรับเข้าหาคนไข้ที่เป็น มีขึ้นมา2อันนี้นะคะ เข้าเสียบจมูกนะคะ แล้วก็เริ่มต้นการให้ออกซิเจนได้ ค่ะ อันนี้เราก็มาดูวิธีการดูแล วิธีการดูแลคือด้านหลัง มันจะมีแผ่นกรอง หยาบตะกี้ที่เราให้ดูว่าเรามี1ชุดในอะไหล่เสริมเราแถมไป1อันนี้ในเครื่องเรามีกรองหยาบอยู่เป็นกองฝุ่น เราก็ต้องทำความสะอาดโดยการขยำน้ำ ไม่น้ำธรรมดาไม่ต้องน้ำสบู่หรือน้ำอะไรนะคะ ขยำเอาฝุ่นออกแล้วก็มาใช้ได้เหมือนเดิม แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ต้องดูแลคือตัว กรองตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นยุคใหม่ซึ่ง มันจะเป็นตลับกรอง นะคะ มันมีความปลอดภัยเพราะว่ามีการดึงอากาศ เข้ามาจากตรงนี้ด้านนอกเข้ามาตรงนี้ แล้วก็จะส่งเข้าตัวเครื่องโดยการผ่านกรอง 3 ชั้น แบคทีเรียไวรัส PM 2.5 โคโรนา จะรอดนะคะ ก็ติดอยู่ตรงนี้ เวลาเราใช้ 1 คนเราก็เปลี่ยน 1 ตลับ สำหรับยุคใหม่ safe เราควรจะมีความ safe ที่สุดเนี่ยค่ะเวลาใส่ก็ง่ายๆค่ะ ดันแล้วก็ใส่เข้าไป นะคะ โอเค อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย มีคำถามอะไรก็ ถามเข้ามาในเพจได้นะคะ ค่ะ โอเค